นายกธัญพรยิ่งเจริญพรท่านกำลัง จุด ธูป สักการะ ครับหลังจากที่ประธานได้อธิษฐาน
ท่านสบตมอบดอกไม้ให้กับท่าน นายก จะได้โปรยบนอาหาร
กดโทรศัพท์อะไรเลย
ตา สเมตตาปาทันตา อาเวตาเต จันตลิเก ทีเประเทจะคาเม ตะรุวนา
ธูปกันนะคะ FC เนาะ
เชิญครับ
จุดตรงไหนเนาะมานี่เนาะ ไหนพี่นิวัฒน์ไปไหนแล้วอ่ะ
สองชุดนะครับสองชุด
โมเมนต์เขาเอาไปแล้ว
ชุดแรก
ไม่ใช่มันหักแล้วเหรอ
ใช้เวลาให้สั้นที่สุดครับ เรียนเชิญ ครับเรียนเชิญท่านนายกธัญพรท่านสสท่านนายอำเภอท่าน
กล้วยอ๋อนี่ไงกล้วย
นายกอภิวัฒน์ท่านสจ
374
ท่าน
374นะคะท่านผู้ชม
ทุกท่านที่มีเกียรติครับเรียนเชิญครับวันนี้เป็นเกียรติกับผู้แสดงอย่างยิ่ง นะครับ ในชุดที่สองเตรียมไว้ครับชุดที่สองเตรียมไว้
ไหนเนาะถ่ายไม่เห็นเลย
เรียนเชิญ หัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่น
แดดมาส่องอ่ะ
ได้ร่วมบันทึกภาพ
แดดมาส่องมันมองไม่เห็น
กับผู้แสดงด้วยครับ นี่เป็นความยิ่งใหญ่
เลขทูบ
อลังการ
374นะคะ FC เนาะแอดมินมองไม่เห็นตัวเลขนะคะ
ของ องค์การบริหารส่วนตำบลครับ
ขออนุญาตนะครับเพื่อให้ภาพที่ออกมาสวยที่สุด
เลขทูบนะคะท่านผู้ชม 374 นะคะแอดมินไปส่องไม่เห็นนะเพราะว่ามันย้อนแสงมากๆเลยนะคะ FC
ช่างภาพรบกวนถอยจนถึง
ท่านประธานสภาท่านปล่อยไปแอบซื้อแล้วแหละ นี่คนนี้แหละเคยจับรางวัลได้ทอง5 บาทมาแล้ว ครับ
ค่ะเมื่อกี้นะคะท่าน
ในชื่อสภาเด้อจากแต่
สสล้ำเลิศนะคะท่านผู้ชมนะคะก็
พอเดี๋ยวจะเจอเลขอั้นกระจายครึ่ง
ประกาศบอกนะคะออกจากใหม่นะคะท่านผู้ชมแอดมินตั้งกล้องไม่ทันเลยนะคะเลขธูปเสี่ยงทายนะคะได้374นะคะ FC คะ
บ้างคะ
ฮะ
ครั้งแรกให้เลขอะไรนะสองตัว
ครั้งแรกสองตัวให้37
แล้วท่านเดาว่า
แล้วผมเดาว่าต้องมีเลข4แน่นอน
มาจริงๆ
ครับไม่จริง
โอ้โห
374แต่เวลาเสี่ยงดวงต้องซื้อ347นะ
โอ้ค่ะแล้วท่านสสชอบเลขอะไรคะ
ชอบ 347 ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับก็อย่าไปเชื่อมากเลย ซื้อน้อยๆซื้อคนละ500 1,000พอ
เออ
เป็นแนวทางนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
จากเจ้าของพื้นที่ บัตรก็ขอเชิญทุกท่าน ผู้ท่านสมเพชรบุญสอน บัตรก็สมาชิกของเราก็มาร่วมขบวนแห่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข บัตรก็ คุณเจน พี่ทอยคุณนี่หัวเราะตอนนี้เอาเชิญครับเชิญ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในการบวงสรวง ปราสาทภูมิโปนของเรา
ก็เรียนท่านนายอำเภอ ท่านนายกท่านกำนันเนาะ ใหญ่ก็มองใหญ่ไม่ได้ก็มาโอ้แต่ต้องก็มองเหมือนแต่ต้องกัน เฮ้ยดูตา แม่
เนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ครั้นปีพุทธศักราช 2531 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร นับเป็นปรากฏการณ์และความเชื่อในพระบารมีของพระองค์ ผู้เป็นดั่งเทพที่มีอยู่จริง ชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นสื่อสัญลักษณ์แสดงความเคารพอวยพรและขอให้อยู่เย็นเป็นสุขใต้ร่มพระบารมีของพระองค์
ข้าแต่เทพเจ้าณแดนปราสาทภูมิโปน การเวลาล่วงเลยผ่านการันเจน เกิดตำนาน ดอกลำเจียกไม่บานเลยนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จมา ของประชาเสสม สุขร่มเย็น เรียงเนียสีจันทรา จากเรื่องราวนางสีจันทรา ตั้งสักอันเลยสักครา หากได้กลับสู่วิมานขอให้ลำเจียกบานสักรังงาม เมื่อดอกลำเจียกบานอีกครา เป็นสัญญาณว่าสีจันทรา ปการันเจงบานยิ่ง เวลาสำแดง เนียงสีจันทราตลอดลำนอง เวียนเวียนเทพรัง ครั้งสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาอีกครั้ง ช่วยประการันเจ ลีกลีกมโน เพียงว่าจีเป่าแซ่สอง ประนอมได้ เสียสา วาจา กล่าวแซ่สอง เชิญเทพเทวามารังรอง ช่วยประกอบถวายเปรียบ อัญเชิญเทวดา ทรงพระ